Bloody hell, Yankees.
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงจ้า ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องวันนี้คิดถึงทุกคนเด้อบ่ได้ไปทำ YouTube มาให้ได้ดูเลยอ่ะ เพราะว่าล็อกดาวน์เดี๋ยวยายแมวขออนุญาตใส่แว่นมองบ่เห็นนะพี่น้องเด้อ ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์นานเกินอ่ะ พี่น้องไม่รู้จะทำอะไรก็เลยพากันเบื่อว่าซั่นก็เลยลูกๆว่าจะทำบาร์บีคิวกินกันตอนเย็นยายแมวก็เลยว่าจะถ่ายบรรยากาศมาให้ได้รับชมเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าอวดในการกินเด้อพี่น้องมันหาอะไรทำไม่มีน่ะ <laughs> คิดถึงก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลย ก็เลยนี่แหละที่ถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อพี่น้อง ผมเผ้าก็มีหลายสีเกินพี่น้อง <laughs> ร้านทำผมก็ปิดทุกอย่างปิดหมดเลย ไม่รู้ มีอะไรก็ยอมยอมไปออกมาเป็นสีแดงว่าซ่านพี่น้อง ก็สวยอยู่เด้เนาะสวยไปอีกแบบ สวยสำหรับยายแมวนี่แหละ คือขี้เกียจทำเองไงพี่น้อง <laughs> ระหว่างที่รอพี่น้องมากินสตรอเบอรี่ <laughs> ลูกแอบลูกชายแอบหัวเราะอยู่ข้างหลัง ระหว่างที่รอพี่น้อง มากินสตรอเบอรี่ กินสตรอเบอรี่จิ้มกะปิพี่น้อง เปรี้ยวถ่ายจากตรงนี้ไปมันก็ย้อนแสง แต่ก็พอดูได้เขานั่งขำอยู่ แอบถ่ายเขาพี่น้อง ถ้าถ่ายเขาตรงๆเขาเขาจะขำ <laughs> ทำเองทำเองเผ็ดเองเขาบอกว่าจิ้มจนน้ำจิ้มปากจะพองเลยวะถ้าไม่เผ็ดยายแมวก็ทำไม่เป็นน่ะ <laughs> อ่ะ เริ่มมืดพี่น้องเริ่มมืด มองรีโมทบ่เห็น ปูซี่ปูซี่ เดี๋ยวยายแมวจะไปกินเห็ดนั่นเขาย่างเห็ด
กินเห็ดละ
อืมเดี๋ยวจะกินเห็ดอยู่ กินกินกุ้งอิ่มละ
ข้าวโพดที่ซื้อมาต้องใส่
<laughs> ย่างข้าวโพดเออใช่ ดำเอาข้าวโพดย่างให้แม่หน่อยดิ
หมดเลยนะ
ก็ย่างไปหมดแหละเผื่อมีคนกินด้วย
นะ
หอยก็ออก
ย่างทั้งไหวอะ
เขาก็เรียกเขาก็เรียกไหมข้าวโพดนะ หรืออะไร <laughs> เขาเรียกคนข้าวโพดเหรอ เอาบ้านแม่เขาก็เรียกอย่างนั้นนะ
หอยครับ
<laughs> มันไม่สุภาพเหรอ กินใหญ่เลยคุณเลสก็ได้ He not he don't like prawn เดตเลส นั่นนั่นนั่น he spit out สิ
Yeah.
He not stupid you know He spit out. Put in your mouth now. No no no.
Ah, you eat it, Richie. Don't waste food.
ชอบกุ้งเหรอแม็กไปละไปหาบูโน่ละ เขาบ่ชอบกุ้ง
เอากุ้งย่างหรือจะ
กุ้งหมดยัง นี่คืออาหารแม่ เห็ด เห็ดข้าวโพด
ทำกุ้งหล่นไปอันนึงโอ้โห
เป็นกุ้งเผาเลย you okay มันนั่นไหมลูก
Uh, no,
แฮน
I'm down.
เอาทองไปยัดตรงตรงไปตรงหูมันอะ เยสอ่ะ
Wow, who's gonna eat that one?
I'll eat it.
ไม่เป็นไร อร่อยอยู่ กินได้หมดแหละ
You reckon the potatoes are cooked?
Not really.
Say something to your wife.
ถ้าถ่ายตรงๆเขาไม่ถ่ายได้อดัมอะ ต้องแอบถ่ายเขา
Say something to your wife. Control her, please.
<laughs> กินใหญ่เลยอ่ะ คนหนึ่งก็ยกใหญ่เลยอ่ะ
No? กุ้งเหลือทำไมสามตัว
ไม่ <laughs> เหลือไว้ทำไมตั้งสามตัวน่ะ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ทำได้อมเหมือนกัน
Three prawns. I'm like, I should leave three prawns.
Save for later.
Oh, okay, all right.
Lunch for tomorrow.
<laughs>
Mac
Tomorrow tomorrow we do again นะ
Here we go again.
<laughs> คืออะไร คุณแม่ก็แบบนั่งกับคนนู้นทีคนนี้ทีเผื่อจะได้กิน
ได้แล้วมั้งเนี่ยแม่มาดูดิคนแกะกุ้ง
ข้าวโพดนะนะ
ปิดไป
เป็นไหม้ข้างมันต้องไหม้ทั้งสองด้าน
โอ้โหนี่ก็ไม่
Yeah, this this one is
เออขาดอยู่
โอเคเป็น
good.
นะ
เนี่ย
กุ้งเผาลูกเป็นกุ้งเผา
ขาดอยู่ตรงนี้ Oh shit.
ตัวนี้
<laughs> โอ้คล่องนะคล่อง
คุณแมวบอกมันมันเละไปรอบที่แล้วไม่ใช่เหรอแม่
ใช่ต้องเอาแห้งๆนิดนึง แม่ชอบแห้งๆน่ะ
โอ้โหไม่มีเนื้อเหลือแล้วแดก
Ready.
แม้เขาเก่งอยู่นะเนี่ยเขาย่างเป็นนะเนี่ย <laughs>
หน้าที่แก
แกะแกะยายแมวต้องไปแกะกุ้ง
วันนี้ก็เอา
ได้ไหม
ยายแมวยายแมวมีหน้าที่แกะกุ้งอ่ะเนี่ยยายแมวก็จะแกะให้เขากินได้พี่น้อง กินเผื่อเด้อพี่น้องเอ้ยไหม่หรือเปล่าเนี่ยแม็กเขาได้กินในนั้นไง
อืมใส่
กินไส้กรอก
มันก็ชัดคัดก่อนไหม
No, don't.
Don't do that with mine. What?
<laughs>
Make holes in it. That's all the juice run out. Oh, you said no.
Doesn't matter, just throw it.
ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วพี่น้อง มันจะมืดนะทางเนี้ย ไปถ่ายทางนู้น
What's over there? Just the light. <laughs>
<laughs> Behind the scene behind the scene
จะเอาไปให้ พ่อกิน
behind the scene พี่น้อง หลังจากภาพสวยๆงามๆตอนนี้ยายแมวนั่งแกะกุ้ง <laughs> เขาเขาย่างให้แล้วยายแมวก็ต้องมาแกะด้วยพี่น้อง <laughs> behind the scene <laughs> ขำโอเคไหมพี่น้อง เนี่ยยายแมวก็ต้องมานั่งแกะกุ้งเด้อพี่น้อง โอเคจ้า นั่นแหละเทคไป behind the scene อ้าวพระจันทร์เต็มดวงวันพระใช่ไหมยังไม่ถึงวันพระเนาะ
Oh, spoon?
พระจันทร์เริ่มขึ้นเต็มดวงเลยอะ
I feel like these need to be taken out. That's black already.
เขายื่น garlic bread มาให้กินพี่น้องเลยกินขนมปังแล้วเนาะมืดแล้วคุณแม็กกับคุณเ <laughs>
They got it down to thirteen hundred.
พระจันทร์กำลังขึ้นเลย
Broke the fridge.
Yeah.
โอ้ไฟอุ่นใช่ตรงนี้อุ่นละ
ลูกสาวค่อยนั่งทำ
Voilà. Super. I will.
Oh, this is fucking fresh.
เร็วเร็วเร็วมาชนแก้วกันก่อน ตะเล็ดตะเล็ดมา
Cheers.
มา
Oh, my hands are Cheers.
อืม <laughs> พอมืดเนี่ยเขาก็จะแบบอัตโนมัติมาให้เลยนะ อืม ใช่ไหม
Five thirty still. Six, six o'clock.
เขาเรียกว่าแอบถ่าย
จ้าพี่น้อง ยายแมวก็จะขอ
เขาเรียกว่าแอบถ่ายได้ป่าน
จบคลิปไว้ตรงนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
มืดแล้วมืดแล้วยายแมวหนาวแล้ว
คือว่า เมื่อวานถ่ายรูปไว้เยอะ ก็จะทิ้งรูปก็เสียดายยายแมวก็เลยต้องเอามาทำเป็นสองคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
มืดจริงๆแล้ว
ถ้าใครเบื่อก็ อย่าเพิ่งว่ากันเด้อพี่น้อง
โอ้พระจันทร์สวย
ถ้าใครชอบดูก็ขอบคุณมากมายนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้อง
พระจันทร์สวยงามเลยอะ พี่น้อง
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแมวปากแดงด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักมากมายทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wondering if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue.